อยากลองอันเนี้ย
อันนี้ก็จะเรียกลูกอะไร
แพร
อันนี้จะเป็นลูกแพรนะครับลูกแพร แต่เนื้อข้างในเคยกินไหม
คล้ายๆสาลี่
คล้ายๆสาลี่
แต่เนื้อแข็งแล้วก็หวานกว่า
ราคาจะเป็นครึ่งกิโลเหมือนกัน 11.80 หยวน ครับบ้านเราเรียกลูกแพร ครับจะเนื้อข้างในจะคล้ายๆสาลี่ และสาลี่เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นหลายขนาด เราไปดูสาลี่นิดนึง อันนี้ จะเป็นขนาดที่เล็กลงมาหน่อยนะครับสาลี่แต่เนื้อด้านในต้องบอกว่าหวานนะ ราคา 5.18 หยวนต่อครึ่งกิโล 5.18 หยวนต่อครึ่งกิโลนะครับ สาลี่แล้วขยับขึ้นมาเป็นลูกโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับลูกโตขึ้นมาอีกนิดนึง ครับจะราคาอยู่ที่ 5.88 หยวนต่อครึ่งกิโลนะครับของเขาเนี่ยจะมี3ขนาดนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นลูกที่โตขึ้นนะครับจะเป็นลูกที่ใหญ่เท่ากว่ามือนี้เลย นะครับ ราคาจะอยู่ที่ อันนี้ไม่แพง อยู่ที่ 4.58 หยวนต่อครึ่งกิโลนะครับ สาลี่ก็จะมี3ขนาดแบบนี้ราคาก็จะแตกต่างกันที่ขนาดนะครับ แต่ข้างในนี่ลองทานแล้วนะครับเนื้อหวานมากนะครับ